สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูคอหมูย่างกันค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เราก็เลยมีการสังสรรค์ปาร์ตี้เล็กๆหน้าบ้านนะคะ ก็เลยจะหมักคอหมูย่างมาย่างกินกันเลย คิดว่าเอามาทำให้เพื่อนๆดูด้วยดีกว่า เพราะว่าวัตถุดิบที่เราใช้วันนี้เนี่ยเป็นวัตถุดิบที่บ้านๆแล้วก็ง่ายๆเลยนะคะ วัตถุดิบสำหรับคอหมูย่างนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อสันคอหมูค่ะ 1 กิโลครึ่งค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เนื้อสันคอเพราะว่าเขามีมันแทรกตามเนื้อแดงนะคะ แล้วก็มีมันค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนื้อหมูของเราจะนุ่มค่ะ กระเทียมประมาณ 10 กลีบนะคะ เป็นกระเทียมจีนแล้วก็รากผักชี 5 ราก ซอสปรุงรสฝาเขียว 5 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสหอย 10 ช้อนโต๊ะ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นพริก จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราใช้ทั้งหมด 2 ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตามรากผักชีแล้วก็กระเทียมก่อนนะคะ คือวันนี้เนี่ยมีเด็กน้อยรับประทานด้วย เราก็เลยไม่ได้ใส่พริกไทยลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบรับประทานพริกไทยหรือว่าชอบกลิ่นของมันเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้นะคะ จริงๆตามหลักแล้วก็ควรจะใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จะเป็นพริกไทยดำหรือว่าพริกไทยขาวก็ได้นะคะ อันนี้เอาตามชอบ ถ้าเป็นพริกไทยดำเนี่ยกลิ่นของเขาก็จะแรงกว่านะคะ ตำจนรากผักชีแล้วก็กระเทียมเนี่ยเขาละเอียด ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เราจะตำแบบละเอียดพอหยาบๆแบบนี้นะคะ แล้วเมื่อเราตำจนเขาได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ เพราะว่าเราขี้เกียจนำเขาไปละลายทีหลังนะคะ เราเลือกที่จะตำลงไปกับรากผักชีกระเทียมแบบนี้เลย มันก็จะทำให้เขาละลายได้ค่อนข้างง่ายกว่า เวลาที่เราใส่ทีหลังนะคะ จะได้ไม่ต้องคอยคลำดูว่า น้ำตาลละลายดีหรือยังนะคะ โขลกๆตำๆให้น้ำตาลละลายดีเข้ากันดีกับพวกรากผักชีกระเทียมเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็เขาเข้ากันดีแล้ว เราก็จะตักขึ้นจากครกแล้วก็เตรียมไปหมักหมูกันค่ะ ตัวเนื้อหมูที่เราใช้วันนี้เนี่ย เพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็ได้ตามสะดวก แต่ว่าเราจะหั่นให้เขาหนานิดนึงนะคะ แล้วก็ จะหั่นให้เขาชิ้นใหญ่อะค่ะ นิดนึง เพราะว่าเวลาย่างเนี่ยเขาจะได้ไม่แห้งแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูเลยค่ะ ถ้าเป็นเนื้อสันคอเนี่ยเขาจะแบบมีมันแทรกอยู่ทุกอนูเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบความมันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสันในก็ได้ หรือว่าสันนอกสะโพกก็ได้เอาตามสะดวก แต่ว่าถ้าเอาที่นุ่มแล้วก็อร่อยที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นสันคอนะคะ ตอนนี้เราหั่นเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำหมูที่หั่นแล้วเนี่ยมาจิ้มด้วยส้อมค่ะ ที่เราเอาไปจิ้มด้วยส้อมเนี่ยเนื้อหมูของเราจะได้นุ่มๆ แล้วก็ตัวเครื่องหมักเนี่ยเขาจะได้เข้าไปถึงด้านในของเนื้อหมูเลยนะคะ เวลาหมักไปเนี่ยเครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อตัวเนื้อหมูของเราเนี่ยก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แทงให้พรุนแบบนี้เลยทั้งสองด้านเลยนะคะ แทงเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะทำอย่างนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จิ้มเนื้อหมูทุกชิ้นจนเสร็จดีแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาเริ่มหมักเนื้อหมูกันค่ะ โดยเราจะใส่รากผักชีกระเทียมแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวที่เราตำเอาไว้นะคะ ลงไปแบบนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนะคะ ใส่ลงไปเลย รสชาติที่เราปรุงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆปรุงตามที่เรา ใส่สูตรเอาไว้เนี่ย รสชาติของคอหมูย่างของเราก็จะออกหวานๆเค็มๆนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความหวานนำมานิดนึง แล้วก็ตามด้วยเค็ม แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากได้รสเค็มไปเลยเนี่ย ก็สามารถใส่ซอสปรุงรสเพิ่ม แล้วก็ลดน้ำตาลลงประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะได้รสชาติที่ถูกใจมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยสามารถกำหนดอัตราส่วนได้เองเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบรสชาตินี้ หรือว่าชอบรสชาตินี้ก็เอาตามสะดวกได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มความหอมลงไปได้นะคะ ด้วยการใส่ตัวลูกผักชีลงไปก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราทำแบบบ้านๆง่ายๆเลยค่ะ แบบ ย่างกินกันง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องอะไรมากมายก็จะได้เป็นสูตรนี้ออกมานะคะ เมื่อเราขยำจนตัวเครื่องปรุงรสเนี่ยเขาเข้ากันดี เราก็จะหมักเนื้อหมูทิ้งเอาไว้นะคะ เป็นอย่างต่ำเลยเนี่ย 2 ชั่วโมง ใครจะหมักข้ามคืนไปเลยก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะทำให้เข้าเนื้อหมูมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราหมักจนครบเวลาแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็ถึงขั้นตอนของการย่างแล้วค่ะ เราจะย่างเนื้อหมูด้วยไฟอ่อนๆเลยนะคะ ย่างไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อหมูของเราเนี่ยจะสุกดีค่ะ ถ้าเราหั่นหนามากเวลาย่างก็จะนานนิดนึง ถ้าหั่นบางเนี่ยก็ใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ว่าตัวเนื้อหมูของเราก็อาจจะแห้งมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็คอยเช็คดูค่ะว่ามันโอเคมันได้ที่หรือยังนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ย่างจนเขาสุกดีแล้วก็ตอนนี้หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ยกลงจากเตานะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นได้เลยค่ะ หั่นชิ้นหนาชิ้นบางก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อข้างในว่าเขามีความชุ่มฉ่ำแล้วก็ตัวซอสเนี่ยเข้าเนื้อขนาดไหนค่ะ เนี่ยนะคะเราหั่นแล้วก็เพื่อนๆดูด้านในได้เลยค่ะว่าเขาไม่มีความเหนียวหรือว่าไม่มีความแห้งเลยนะคะเขายังมีความชุ่มฉ่ำสุดๆไปเลยเนี่ยเพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูคอหมูย่างของเราในค่ำคืนนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายเป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรมากมายเลยใส่แค่เครื่องปรุงรสธรรมดาทั่วไปแล้วก็รากผักชีกระเทียมเพราะฉะนั้นคอหมูย่างสูตรนี้ของเราเนี่ยก็จะหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆรับประทานกับน้ำจิ้มแจ่วรสชาติแซ่บๆเนี่ยเข้ากันดีที่สุดเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ได้วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ